พี่ไก่ พี่คิดว่าไงเกี่ยวกับประเด็นพวกเนี้ย
ประเด็นอะไรวะ
ประเด็นที่ดังๆอยู่ตอนเนี้ย
โอ้ยอย่ายุ่งกับเขาเลยทำมาหากินเถอะ
เหรอ
เออ ไม่ได้ตังค์นะ เชื่อกู
โอเค โอเค โอเค
ทำมาหากิน
พี่ไก่นะพี่ พี่โอมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ไก่ เมื่อเช้าของปกครองทวีมาพี่ อีกพาแบ่งพี่ไก่ครับวันเนี้ย
เอาไม่ได้มาแบ่งกูเหรอวันนี้
มาแบ่งครับพี่ มาแบ่ง
เอามาแบ่งหรือเอามาอัด
เอามาแบ่งครับพี่
โอเค เอามาดูดิมีอะไรบ้าง
เข้าสุดครับพี่ เสือหมอบข้างขยัก
นี่
ใช่ครับ
ข้างขยักแล้วเนี่ย
เสือเพ่น 21 ครับอันนี้
โอ้โห เท่าไหร่ เสือ ทีนี้ถ้าเป็นบ้านดีเหมือนกันนะเก่งแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ เดินสนามนี่ถ้าเกิดเก๊ทำไงเนี่ย
ก็รับผิดชอบตัวเองครับพี่
เก่งแล้วเหรอ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่อะ เท่าไหร่
เสือหมอบนี่เอา 3,500 ได้ไหมพี่ไก่
เฮ้ย ทำไมแพงอ่ะ
คู่ดีกว่าพี่ คู่ดีกว่า
คู่เท่าไหร่
คู่เอา 6,500 แล้วกันนะครับพี่
มันถึงเหรอ แพงตายห่า เท่าไหร่ เท่าไหร่ เอามาดีๆ อันนี้เท่าไหร่นะ เอาคู่เลยเหรอ
6,500 ได้ไหมพี่ไก่ ถูทุนผมมา 55
เฮ้ย ไม่บอกทุนดิ อย่าบอกทุนดิ บอกทุนไม่กล้าต่อ อย่าบอกทุนดิ อะไรวะ เล่นพระไม่อยากลงทุนเลย 55 ได้ไหม
โอ้โห พี่ไก่ ผมขอ 500 แล้วกันพี่ กำไรมีนิดเดียวเองครับ ทุน 55
จริงไหมเนี่ย หลอกกูอีกแล้วมึงอ่ะ ชอบหลอก ทำหน้าทำตาน่าสงสารเนี่ย
6,000 นะพี่ ค่ารถ โอ้โห ผมให้ค่ารถผมพี่ 500 นะครับ 500
สอนเทคนิคไปเยอะด้วย เอามาใช้กับกูซะแล้ว เออ ซื้อให้ก็ได้ เอาไปใช้คนอื่นบ้างเนี่ย ใช้กับพี่ไก่ดิ เดินสนามแล้วเดี๋ยวนะ
ครับ
สนามล่างด้วย
ครับพี่
แต่ถ้าไม่ประกันนะมึงตายนะ ทำอะไรเล่นเกมอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวทำทุนต่อครับพี่
ทำทุนต่อ
ครับ
ต่ออะไร ครับพี่ ปั่นสล็อต
ซื้อพระเดี๋ยวพี่
<laughs> ดีเก่งนะ ซื้อมาขายกูละ จะได้ จะได้ สวยดิ ฝากด้วยนะครับ ร้านไก่ SC อยู่ตึก SC Plaza ขนส่งสายใต้ใหม่ ชั้น 2 เปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวัน ซื้อทุกระบบจบที่ผมได้เลยครับ เอาเป็นว่าซื้อจนคุณพอใจ ถ้าไม่พอใจ เดี๋ยวเอาไปซื้อกันวันหลังได้ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ